สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่าวเสียสิพาสาวเหียนมาหากบหาเขียดเด้อมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานี่ บรรยากาศชาวนานี่ อู้ หนาวเลย มื้อนี้อากาศก็ลมก็เย็นเย็นเว้ยๆ พี่น้องทางพุ้นฮ้อนหรือว่าหนาวค่ะ ทางนี้ลมหนาวแฮงแล้ว บ่าวเสียสิพาออกไปเด้อค่ะ เบิ่งนี่สิได้กบเด้อเนาะนี่มื้อนี้เนาะ
สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวเสียนะครับ เสียนะครับ เนี่ยบ่แม่นหมานะครับ มื้อนี้บ่าวเสียสิพาสาวเหียนมาหากิน มาหากบนะครับเด้อ เอาใจซอยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้กบจักโต ไป
ไป ไปเด้อพี่น้อง หุ่นบรรยากาศ อู้ ยอดเลย
แบะแบะก่อนสิ
คุณ โอ้ เสียงเขียด เสียงกบฮ้อง บรรยากาศน่ะ เออ พากันมาหาเด้อ สิเด้อ วิถีชาวอันหน้าบ้านเฮา ชาวบ้านบ้านเฮา นี่บ่าวเสียพาไปแล้ว ขี่รถมอเตอร์ไซค์พาไปแล้วจ้า โอ้ เห็นกบหรือเปล่า ไอ้เสือ เสีย เห็นกบหรือเปล่า ไอ้เสีย เงียบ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 เด้อพี่น้อง พุ่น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  เงียบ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 พี่น้อง บ่าวเสียก็สิไป อย่าปาก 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 อย่าปาก
พี่น้องเห็นกบบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นกบบ่พี่น้อง เห็นกบบ่
อุ้ย ทางกบพี่น้องเอ้ย บ่าวเสียสิเห็นกบไปเด้อ อย่าปาก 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 นั่น บ่าวเสีย เป็นจังไดแน่นอ คือมื่นล้มเนาะ เป็นจังไดแน่เฒ่า คือเป็นจังซั่น ได้กบบ่ล่ะ โอ้ยเนาะ ขึ้นมา ขึ้นมา เฒ่า ขึ้นมา คือบ่ล่ะ กบได้จักโตบ่ล่ะ ป๊าด เปียกขี้ตมหมดเลย ได้บ่ล่ะกบน่ะ
น้องเอ้ย ขาดไปได้กินมากขึ้นนกเจ้า พี่น้อง คือสิบ่ได้กินดอกไม้
บ่หมานบ่เฒ่า
โอ้ บ่หมาน บ่หมาน
บ่คือ บ่คือ
เป็นย้อนเจ้าล่ะ เจ้าหน้าขาวโพด
บ่เบิ่งหน้าเจ้าบ่เฒ่า โอ้ยเนาะ
เสียเด้อนี่ เสียเด้อนี่ บ่แม่นหมาเด้อนี่ เสียเด้อนี่ ไปพี่น้อง โอเค
จ้า